สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ คลิปนี้ อยู่ที่ บ่อหินครับนะครับ บ่ว่าจะเป็นหินคลุก หรือว่าหินสามซี หินฝุ่นครับนะครับ มีไว้ให้บริการกับทุกท่านเลยนะครับผมก็ ในราคาที่เป็นกันเองนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับก็ สนใจติดต่อสอบถาม 083-454-4565 นะครับ วันนี้ก็ มีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่าน ลูกค้านะครับสั่งหินคลุก100 ตันนะครับผม ประมาณ60กว่าคิวครับ60-70 คิวนะครับก็กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่ กำลังมองหานะครับหินหรือว่าดินทราย ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามยินดีรับใช้ให้บริการกับทุกท่านครับฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ